ตอนนี้เรา ก็ได้มาถึง วัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหารเขาพระงามนะครับ อำเภอเมืองลพบุรี นี่ครับ เราก็จะขึ้นไปสักการะพระนะครับด้านบน เราก็จะขึ้นไป ไหว้นะครับ พระด้านบน บันไดพญานาค สังเกตระหว่าง ขึ้นบันไดมานะครับ เราก็จะเห็น มีคลองนะครับ สองฝั่ง ตลอดสาย ขึ้นมาก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับ เหมือนเราเดินขึ้นเขาครับ เดินขึ้นก็ จะเหนื่อยหน่อยครับ แต่ก็ได้กำลังดี งานทำบุญ อยู่ มีบ้างครับ เหนื่อยนิดๆแต่เราก็ได้บุญเยอะ เราเดินขึ้นมา ใกล้จะถึงองค์พระนะครับ เราก็จะเจอทางเข้าถ้ำ โดยลอด ตัวมังกร เข้าไปนะครับ ขึ้น ถ้ำภัทราวุโธ ถ้ำพญามังกร คือผมมาตอนนี้ พระท่านยังไม่เปิด ให้เข้าไปดูในถ้ำนะครับ ประตูปิดอยู่ เสียดายครับ แต่ไม่เป็นไรเราขึ้นไปไหว้องค์พระกัน แดดออกนะครับแดด แต่ไม่ร้อนมีลม ด้านบนมีลม นี่ผมได้มาถึงองค์พระแล้วนะครับด้านบน นี่ครับใหญ่ รูปใหญ่มากครับ วิว ด้านล่าง มองเห็น ถือว่าสูงมากนะครับ มองเห็นเขา ฝั่งนู้น เสร็จแล้วครับ ไหว้พระเราก็จะลง การลง เขาลงบันไดแต่ละขั้นที่ผมขึ้นมา ทุกอย่างก็ต้องลงแบบ ระวังระวังครับ เพราะว่ามันชัน ชัน แบบว่าเราเร็วเร็วมากครับ เราต้องแบบช้าๆชะลอชะลอ ระวังครับ อาจมีการบาดเจ็บได้ ขาลงนะครับ เราก็จะแวะ ไหว้พระ แล้วเราก็จะแวะดูหินลอยธรรมชาติ นะครับมีหินลอยแบบธรรมชาติ พอเราลงจากเขามานะครับ เราก็จะ ชม รอบๆวัดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมาดู เชิญชมหินเขี้ยวหนุมานเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ ขอพรพระสังฆจาย และนี่คือโบสถ์นะครับ โบสถ์ โบสถ์ ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่มีข้อมูลนะครับ ผมก็จะบรรยายให้ดูแบบรูปแบบโดยรวมครับผมไม่มีข้อมูลอะไรเลย โบสถ์ ที่สังเกตก็จะเป็น หินนะครับ หินมันก้อนหินเอามา วางไว้เฉยๆ ทำให้เหมือนแบบโบราณโบราณ